สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yaiban ชาแนล พาพี่น้องมาลาบปลาดุกสูตรโบราณ ลาบปลาดุกสูตรโบราณเด้อ นี่ฟักไว้แล้วเด้อนี่ อันนี้หัวปลาเด้นี่ที่ฟักนี่ หัวปลาเอาไปกี้ซะก่อน เอาไปกี่ เอาไปกี่เด้อ เอาไปกี้แล้วก็มาฟักให้แหลกๆ มันหอมเด้ มันจะหอมเด้ มีความหอมของอัน นี่เอาไปกี้ให้มันสุกหน้อยหนึ่งเนาะ สุกแน่บ่สุกแน่ เฮาจะมาลวกอีกอยู่เนาะ ก็มาฟักแหลกๆ จ้า มาฟักแหลกๆ สูตรพ่อและแม่เฮาเฮ็ดให้กินแต่เป็นสมัยเด็กๆ พุ้นนะ เฮ็ดแบบนี้คือแซ่บ ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง สูตรสมัยโบราณ เพิ่นก็สิมีใส่หยวกกล้วยนำเนาะ เดี๋ยวจะไปหาหยวกกล้วยเนาะ ไปหาหยวกกล้วยมาใส่นำ ฟักให้แหลกๆ เด้อจ้านี่ เพราะว่ามันมีก้างหลายเนาะ มันมีก้าง มันเป็นดูกไหม เราต้องฟักให้แหลกๆ ถ้าฟักบ่แหลกมันสิติดคอเด้อ ฟักแหลกๆ เนี่ย แหลกแล้ว ฟักหัวก็แหลกแล้ว อันนี้ฟักอันนี้ก็แหลกแล้ว ละเอียดแล้วนี่เนาะ บัดนี้ไปหาอัน สิพาไปหาหยวกพี่น้อง ไปหาหยวกมาก่อนเนาะ นี่ได้หยวกมาแล้ว เฮาสิมาฟักหยวกเลย ฟักหยวกพี่น้อง บ่ต้องเอาหลายเนาะ มันหลายแล้ว เอาส่ำนี้นี่ ใส่น้อยๆ ใส่พอหอม ใส่พอหอม หยวกมันจะมีความหอมของมันเด้ อันนี้ก็ฟักให้มันละเอียดเนาะ ฟักแหลกๆ อีสานเฮาว่าจะฟักแหลกๆ ถ้าคนไทยก็จะว่าฟักให้ละเอียดเลย สับให้ละเอียดเลย สับให้ละเอียด สับไปเรื่อยๆ จนมันละเอียดพุ่นละ นี่จะได้ส่ำนี้ เอามาปั้นน้ำออกจ้า ปั้นน้ำออกเด้อ บีบน้ำออก ปั้นน้ำออก ปั้นน้ำออก นี่ บ้านนอกบ้านนาเฮาก็จะเฮ็ดประมาณนี้แหละ บีบน้ำออกให้หมดๆ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ เหลือประมาณนี้พี่น้อง เหลือประมาณนี้แหละ นี่ เราก็จะมาใส่ มาตั้งไฟกันเลย ตั้งไฟเนาะพี่น้อง ตั้งหม้อ พี่น้อง เอาน้ำใส่นิดหน่อย ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไป ลาบอีสานบ้านเฮาต้องใส่ปลาร้าเด้ มันจั่งนัว รอหม้อเดือดก่อน หม้อเดือดก่อนจั่งเอาปลาลงเนาะ เอาปลาใส่เลย หม้อเดือดแล้วพี่น้อง คน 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 แต่สมัยเก่าเพิ่นก็มักสิลวกเนาะ มักสิลวก ก็ลวกก็ดีคือกัน ลวกสามน้ำ สี่น้ำสี่เอาเนาะ แต่ถ้าสูตรหมู yaiban ก็สิลวกเนาะ ลวกเอาอยู่ แต่ไอ้นี่ เนื้อปลานี่เฮ็ดแบบนี้ก็สีมันก็นุ่มอยู่แล้วนะ นุ่มอยู่ โอ้ มีเสียงดนตรีด้วย อย่าเฮ็ดลูก มีคนจะมาทำกับข้าวช่วยวันนี้ โอ้ อย่าตี โอ้ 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 อย่าทำ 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 <laughs> ไอ้นี่ นี่ นี่ ใครนี่ ใครนี่มาทำกับข้าวช่วยคุณยายนี่ สุกแล้วจ้า สุกแล้ว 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 มา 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 มาพี่ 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 เร็ว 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 สุกแล้ว เอาหลาน เอาหลาน โอ้ น่ากินอยู่เด้นี่ เออ ให้มันเย็นก่อนนะ เอานี่มาใส่เลยพี่น้อง เอาหยวกมาใส่เลย นี่หยวก หยวกที่เฮาฟักไว้อะเนาะ เอามาใส่เลย นี่ ส่ง รอให้มันเย็นก่อนเฮาจั่งปรุงเนาะ รอให้มันเย็นก่อนจั่งปรุง บัดนี้เฮามาเบิ่งเครื่องปรุงเลย ใส่ผัก ใส่หอม ใส่ บ้านเฮาสิใส่ใบหมากเวอเด้อ บ่ฮู้ว่าคนไทยเพิ่นเอิ้นอิหยังเนาะ ใบหมากเวอบ่แม่นใบบักนาวเด้ มันใบใหญ่ๆ หน่วยใหญ่กว่าหมากนาว มันเอิ้นอิหยังก็บ่รู้ ครับผม ยายทำกับครับ เอาเรียกก่อน เรียกก่อนครับ ยาย ยาย ครับ ครับผม ทำกับข้าวให้กินเด้อ หนูกินหรือยังหนู กินข้าวหรือยัง รอไปใส่หาผักเนาะจ้าเนาะ หาหอมหาอะไรมาใส่ก่อนเด้อ ได้มาแล้วใบหมากเวอนี่เป็นอย่างนี้ ใบหมากเวอ มันคล้ายๆ กันกับหมากนาวนี่ล่ะ แต่ว่าคนไทยสิบ่รู้เนาะ <laughs> yaiban ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นอิหยังเด้อ คนไทยเด้อ yaiban ฮู้แต่หมากเวอ ภาษาอีสานบ้านเฮา เดี๋ยวมาซอย มาซอยหมากเวอ ซอยหมากเวอ มาซอยหมากเวอ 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 มัมมัมมุมมุมมิมมิม ไหนครับ ไหนครับ หนูจะไปไหนลูก หนู เรียกคุณยายก่อน ยาย หนู หนูทำอะไร หนูอย่าออกไป อย่าออกไป มา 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 รถ รถมาเร็ว รถมาเร็ว รถมา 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 ไป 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 มา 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 สิพาไป เดี๋ยวสิพาไป พาไปหาตา มา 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 เอาไปกินข้าวกับคุณย่า คุณย่าเรียกกันเร็ว แม่ย่าเอิ้นไหม ย่าเอิ้นไหม ย่าเรียกเร็วๆ เร็วๆ ลูกไป ไหนคุณย่า นั่น กินข้าวเร็ว ผู้หนึ่งก็อัน นี่ซอย ซอย ได้แล้ว ซอยหอมใหญ่ หอม หอม หอมหัวแดง หอมหัวแดง โอเค หอมเสร็จแล้ว พี่น้องมาปรุงกันเลย ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง นี่ข้าวคั่ว ใส่พอประมาณ ใส่น้ำปลานิดหน่อย พริกป่นอยู่ไหนเนาะ พริกป่นอยู่ไหนเนาะ อ๋อ พริกป่นนี่เอง โอ้ นี่ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันเผ็ด พี่น้อง โอ้ อ้าว ผงนัวไปไหนเนี่ย ผงนัว ใส่ผงนัวนิดหน่อย ใส่หอมลงไปเลย ใส่หอมลงไปเลย เสร็จแล้วพี่น้อง ลูกโดด ลูกโดด ลูกโดดหน่อย ลูกโดด ลูกโดด ใส่ลงไป ถ้ามักเผ็ดก็ใส่หลายเด้อจ้า ใส่หลายเด้อ แจ่วเนาะ พริกป่น ยายบรรไม่ใส่เยอะ บ่มักเผ็ดหลายก็บ่ใส่หลาย นี่ก็จะประมาณนี้นะ อร่อยอร่อย แบบโบราณโบราณ ลาบปลาดุกแบบโบราณ